ซูซูกิปลดล็อกทุกเงื่อนไขส่งท้ายปีกับแคมเปญพิเศษ Suzuki Deal D Day ออกรถ Suzuki ทุกรุ่นวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้า สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ อัปเดตใหม่ สอง คลาสสุดแกร่ง Icons and Captains พร้อมให้คุณได้สัมผัสแล้ววันนี้ทั้งคอมและมือถือกดโหลดเลย FIFA Online สี่ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เพราะปีศาจแดงคือหัวใจของพวกเรา สวัสดีครับ ต้อนท่านเข้าสู่ ห้า ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกลุ่มแฟนผีคอเดียวกันคุยเรื่องปีศาจแดง แค่คลิกลิงก์ไว้ที่ทีมคลับ Open Chat ด้านล่าง กดไป add เข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับยูไนเต็ดเก็บ หนึ่ง คะแนนมาได้แบบผืดจับที่แบกาโมในเกมล่าสุดนะครับ กับผลงานเสมอกับอตาลันตา สอง ประตูต่อ สอง ซึ่งก็ไม่ใช่รูปเกมที่แฟนบอลจะมีความสุขกับวิธีการเล่นของทีมเท่าไหร่นะครับ มันคือสุดยอดฟอร์มการเล่นของคริสเตียโนโรนัลโดกับ สอง ประตูของเขามากกว่าครับมีปัญหาหลายเรื่องที่ต้องถูกหยิบยกมาคุยกันนะครับ โดยเฉพาะฟอร์มของนักเตะที่ปกติและเป็นตัวสำรอง แต่ผลงานของพวกเขาเนี่ยไม่น่าเป็นแค่ตัวสำรองครับ และความปั่นป่วนของเหล่าเซนเตอร์แบ็กก่อนเกมพบกับแมนซิตี้ แต่เอาละอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งแต้มตรงนี้ก็มีค่า ทำให้ถ้ายูไนเต็ดเสมอบียาร์เรอัลที่สเปน และชนะยังบอยในเกมสุดท้าย พวกเขาก็จะเข้ารอบต่อไปทันที หนึ่งแต้มจากประตูช่วงท้ายเกมของพี่โดเนี่ยมันล้ำค่ามากเลยล่ะ เรื่องที่หลายคนกลุ้มใจคือการบาดเจ็บของราฟาเอลวารานที่ข่าวยืนยันนะครับว่าพักประมาณ หนึ่ง เดือนจากอาการบาดเจ็บที่แฮมสตริงครับ ปัญหาคือราฟาเอลจะพลาดการลงเล่นในเกมบิ๊กแมตช์นะฮะไม่ใช่แค่กับแมนซิตี้แต่เป็นเกมกับเชลซีและอาร์เซนอลในช่วงปลายเดือนถึงต้นเดือนหน้าด้วยนะครับถ้าไม่มีข่าวดีแบบหายเจ็บเร็วหรือว่ากลับมาได้ก่อนนะครับต้องยอมรับว่าแผนหลังสามที่มัน work ในเกมเจอสเปอร์เนี่ยก็เพราะว่ามีวารานคอยอ่านทางบอลให้ในตำแหน่งเซนเตอร์ตัวกลางครับส่วนเรื่องที่โซชาต้องกลับไปทำการบ้านหนักๆเลยก็คือคู่เซนเตอร์ครับเพราะตอนนี้วิกตอร์ ลินเดเลิฟเนี่ยก็ยังไม่ฟิตสมบูรณ์ดีนะฮะส่วนเอริกบายี่ดันมาเล่นดีมากๆเข้าสกัดบอลอย่างเทพได้ใจแฟนบอลอย่างเราๆครับชนิดที่ว่าถ้าโซชาจะ drop บายี่นั่งสำรองในเกมเจอซิตี้อีกเนี่ยมันคงจะโหดร้ายสำหรับนักเตะมากเลยครับเพราะว่าจากเกมล่าสุดเนี่ยไม่ได้มีแค่พวกเราแฟนบอลที่ภูมิใจกับฟอร์มของพี่เข้มนะครับแต่ว่านักเตะคนอื่นๆในทีมทั้งเจสซี่ลินการ์ดสกอตแม็กโทมิเน่และก็ควรมาต้าต่างส่งกำลังใจให้กับบายี่ทั้งหมดนะครับสิ่งสำคัญเสมอมาที่เป็นอุปสรรคต่อพี่เข้มคือเรื่องของอาการบาดเจ็บครับไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะฮะก็ขอให้พี่เข้มบายี่สู้ต่อครับฟอร์มที่ดีในเกมนี้และพลังใจในเกมนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญครับแฟนๆจะยังคงเห็นเสมอว่าทุกครั้งที่พี่เอริกลงสนามเขาทุ่มเทเพื่อทีมแค่ไหนถ้าพี่เอริกเนี่ยกล้าเอาหัวของเขาเนี่ยขวางบอลเพื่อทุกคนได้ครับก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะไม่เสี่ยงให้กำลังใจพี่เข้มในนัดต่อไปเช่นเดียวกันนะฮะส่วนกัปตันแฮร์รี่แม็กควายฟอร์มตกมาหลายเกมครับนัดนี้เนี่ยเขาก็เข้ามาซ้อนตำแหน่งของบายี่ช้าเกินไปกับประตูหนึ่งต่อสองนะครับที่เสียไปครับโอเล่ต้องลองดูนะครับว่า จะปลุกผู้นำทีมคนนี้ให้ตื่นได้ยังไงครับ หรือว่าต้อง drop สักเกมสองเกมไหม เพื่อให้ฟอร์มของนักเตะอยู่กับร่องกับรอยมากขึ้น เมื่อนักเตะเล่นดีคุณควรจะให้โอกาสต่อ เมื่อนักเตะเล่นไม่ดี คุณควรจะ drop และเมื่อนักเตะคนหนึ่งสมควรได้รับโอกาส คุณควรให้เขาเรื่องง่ายๆครับโซชาไม่เห็นยากเลยครับสำหรับการเลือกแผงมิดฟิลด์ของโซชาในเกมล่าสุดก็เป็นอีกครั้งที่เขาเลือกพลาดนะครับเราพูดได้ เพราะผู้เล่นที่เขาส่งลงไปเนี่ยเล่นได้ไม่ดีนักนะครับปอป็อกบาจ่ายบอลเสียถึง สิบ ครั้ง นี่คือเกมหนึ่งในสีเสื้อของยูไนเต็ดที่เขาเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานที่สุดนะครับปอน่าจะถูกเปลี่ยนออกตั้งแต่ช่วงพักครึ่ง แต่เขายังได้อยู่ในสนามถึงเกือบ เจ็ดสิบ นาที เข้าใจครับว่าต้องการพักเฟร็ดเอาไว้สำหรับเกมดาร์บี้แมตช์กับแมนซิตี้คือให้เฟร็ดเนี่ยไปวิ่งบู๊ให้สดสุดๆนะครับแต่ถ้าไม่ใช่เฟร็ดและป็อกบาเล่นต่ำกว่ามาตรฐานแบบนี้ก็ยังมีอีกคนที่คุณควรให้โอกาสนี่เป็นอีกคนที่แฟนๆเรียกร้องให้คุณส่งลงเล่นมาตลอดนะโอเล่แต่คุณไม่ทำเลยแต่เอาละเดี๋ยวค่อยไปคุยกันในเรื่องนั้นนะครับเพราะผมต้องย้อนกลับไปพูดถึงสาเหตุหลักที่เราได้แต้มในเกมนี้ก็เพราะคริสเตียโนโรนัลโดผู้ไม่ยอมแพ้ครับเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับลอริเวลครับผู้สื่อข่าว tier สองจาก The Athletic เขียนบทความเชิงปลุกใจว่าคนอย่างพี่โดจะไม่ยอมไปเล่นยูฟ่ายูโรปาลีกหรอกทั้งชีวิตของพี่โดเนี่ยเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาตลอดและพี่โดเองก็เป็นคนที่ปลุกสตินักเตะยูไนเต็ดทุกคนว่าทีมระดับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมที่เขาเลือกกลับมาช่วยจะไม่ยอมลงไปเล่นในยูโรปาลีกอีกแล้วตัวอย่างที่ดีในสนามครับการกระตุ้นและสั่งการรุ่นน้องในทีมการมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้นั่นทำให้พี่โดได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของสโมสรไปอย่างไม่มีข้อแม้ครับถึงขนาดที่มาเชนเดรูนครับกองกลางของอาตาลันตาต้องโพสต์ข้อความยกย่องพี่โดและโพสต์ภาพที่ทั้งคู่อยู่ในเฟรมเดียวกันสักรูปหนึ่งนะครับไม่ว่าโซชาจะปรับทีมชุดนี้ให้ลงตัวยังไม่ได้แม้ว่าทีมชุดนี้จะมีปัญหาอยู่มากมายก็ตามแต่พี่โดยังไม่เคยทำให้เรารู้สึกผิดหวังกับการกลับบ้านของเขาในครั้งนี้เลยครับอย่างน้อยก็ทำให้เรารู้สึกอุ่นใจกับฟอร์มของพี่ชายคนนี้ที่เป็นที่พึ่งกับแฟนๆและน้องๆในทีมได้เสมอครับสิ่งหนึ่งที่ต้องถูกตั้งคำถามไปยังโซชาคือคำว่าโอกาสครับโอกาสสำหรับนักเตะที่ซ้อมหนักแต่โอกาสในการลงเล่นน้อยเหลือเกินโอเล่เคยบอกว่าถ้าคุณอยากจะเล่นเป็นตัวจริงคุณต้องทำงานหนักเพื่อได้รับโอกาสนั้นครับแต่ทำไมแฟนบอลถึงเห็นตัวนักเตะที่เล่นไม่ดีแต่ยังคงได้รับโอกาสอยู่อย่างนั้นล่ะแฟนๆสงสัยว่าทำไมโซชาถึงไม่กล้าที่จะส่งนักเตะตัวสำรองที่ควรจะได้โอกาสลงเล่นบ้างหรือถ้าจะส่งลงเล่นเนี่ยทำไมต้องมาช่วงห้านาทีสุดท้ายหรือสิบนาทีสุดท้ายตลอดเลยเรื่องที่โอเล่อาจจะน่าซีดก็คือทั้งบายี่ทั้งจอร์ดอนซานโชและดอนนี่ฟานเดเบกสามนักเตะที่โอเล่แทบจะไม่ให้โอกาสลงเล่นเลยทั้งคู่ทั้งสามคนใช่ไม่ใช่ทั้งคู่ฮะทั้งสามคนต่างทำผลงานได้ดีในเกมเจออตาลันตาบายี่อาจจะได้โอกาสลงเล่นเต็มเกมแต่ซานโชกับฟานเดเบกที่มีค่าตัวรวมกันหนึ่งร้อยแปดล้านปอนด์สองคนนี้ครับได้โอกาสลงสนามแค่สามนาทีกับทดเวลาครึ่งหลังแต่เชื่อไหมครับว่าทั้งคู่สร้างความแตกต่างให้กับเกมนี้ได้ซานโชใช้เวลาแค่นิดเดียวครับสื่อให้กับรุ่นพี่และเพื่อนๆในทีมได้รู้ว่า พี่ไว้ใจผม ผมจะสร้างสรรค์เกมริมเส้นเอง ส่งบอลมาให้ผมนะ ส่วนดอนนี่บอกพี่โดว่าพี่โดไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวผมจะสอดเข้าช่องว่างในเขตโทษให้ เดี๋ยวผมจะช่วยเชื่อมเกมให้ เชื่อใจผมนะพี่ สุดท้ายครับ นักฟุตบอลที่ดีไม่ต้องอาศัยเวลาในการลงเล่นเยอะครับ ซานโชทางเกมรับฝั่งตรงข้าม ดึงวิงแบ็กและเซนเตอร์ฝั่งขวาออกมา ยืนชิดเส้น และเปิดพื้นที่สร้างพื้นที่ให้ฟานเดอเบกทำประตูครับ ส่วนดอนนี่ถ้าไม่มีเขาที่สอดเข้าช่องว่างในกรอบเขตโทษฝั่งซ้าย ก็คงจะไม่มีประตูตีเสมอของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ นี่คือความจริงที่ถูกถามไปยังทีมโค้ชว่าตัวสำรองของคุณเนี่ยดีขนาดนี้ คุณจะให้เขาเนี่ยนั่งเป็นแค่ตัวสำรองจนจบเกมอีกจริง ๆ หรือทำไมคุณถึงไม่ยุติธรรม หรือให้โอกาสนักเตะเหล่านี้ได้ลงเล่นเท่าๆกันบ้างล่ะครับ สิ่งที่ดูบอลกับแนททำได้นะครับ คงจะเป็นการส่งข้อความเป็นกำลังใจให้กับนักเตะครับ เพราะมีแฟนเพจท่านหนึ่งบอกว่า ผมเป็นสื่อ ผมจะสามารถส่งอะไรไปหาดอนนี่ได้บ้างไหม ผมทำแล้วนะครับ อย่างน้อยถึงดอนนี่จะไม่ตอบผม เพราะว่าคงมีข้อความส่งหาเขาเยอะมากๆ แต่ผมได้ทำหน้าที่เพื่อแฟนบอลชาวไทยแล้วนะครับ ผมส่งไปหาดอนนี่โดยตรงครับ แปลเป็นไทยว่า ผมเข้าใจว่าคงมีแฟนบอลนับล้านส่งข้อความมาหาคุณ แต่พวกเราแฟนบอลชาวไทยเราจะอยู่เคียงข้างคุณ เรารู้ว่าคุณทุ่มเทเต็มร้อยให้กับพวกเราตั้งแต่วันแรก แต่ดอนนี่อย่าหยุดเดิน อย่าหยุดวิ่ง เพราะทุกครั้งที่คุณล้ม พวกเราแฟนบอลจะพยุงคุณขึ้นมาเสมอ พวกเรามองคุณเป็นเหมือนฮีโร่ เป็นแบบอย่างในชีวิต เพราะเมื่อคุณต้องเจอกับอุปสรรคใดๆก็ตาม คุณไม่เคยยอมแพ้ และต่อสู้เพื่อเอาชนะมันได้เสมอ ดอนนี่คุณคือที่หนึ่งในใจของพวกเรา สู้ๆนะครับ ข้อความจากหัวใจของแฟนบอลชาวไทย โดยชาวดูบอลกับแนท ด้วยรักจากกองทัพปีศาจแดงทุกคน ส่งถึงนักเตะที่พวกเรารักและอยากจะเห็นเขามีรอยยิ้มกับการได้ลงสนามที่นี่ ที่โรงละครแห่งความฝัน ถึงเขาจะได้ลงเล่นไม่มาก แต่เขาเอาชนะใจแฟนบอลอย่างพวกเราได้ทั้งหมดแล้ว ดอนนี่ ฟานเดอเบก ผู้เป็นที่รักของพวกเรา อย่าลืมนะครับว่าใครจะคุยในอิ่มในเรื่องปีศาจแดงและรู้จักเพื่อนใหม่มาฝากลิงก์ไปที่ Tier วัน Club Open Chat ด้านล่าง กดไป add เข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับ สามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดง เพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอบคุณ Suzuki Way of Life FIFA Online สี่